วันนี้ช่วงเช้าพลเรือเอกพงษ์เทพหนูเทพองคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบแปด อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง ปัจจุบันมีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบแปด คน แบบอยู่ประจำและแบบไปกลับ มีครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ดสิบสี่ คน โดยมีนายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระนองให้การต้อนรับ ด้านการส่งเสริมความสามารถตามศักยภาพส่วนบุคคลของผู้เรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ อาทิ รางวัลเหรียญเงิน กีฬามวยสากลสมัครเล่นระดับภูมิภาค รางวัลเหรียญทองชนะเลิศด้านการเขียนเรียงความ การขับร้องเพลงไทยลูกกรุงชาย เพลงพระราชนิพนธ์หญิง รางวัลชนะเลิศหุ่นยนต์เลี้ยงแกะระดับประถมศึกษา และรางวัลรองชนะเลิศหุ่นยนต์กู้ภัยบอดทั่วไป ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากงานหัตถกรรม ศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับสิทธิ์ไปแข่งขันหุ่นยนต์ระดับนานาชาติในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการส่งเสริมอาชีพเพื่อเป็นพื้นฐานการดำรงชีวิต เช่น โรตีชาชัก การทำเครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์ผ้า และการปักลายผ้า ด้วยจักรปักคอมพิวเตอร์พระราชทาน จากการจัดสรรของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี และคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วย กระเป๋านักเรียนและผ้าห่ม ไปมอบให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบแปด ด้วย ในช่วงบ่าย องคมนตรีและคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบห้า อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา โดยมีนายสุพจน์ รอดเรือง ณ หนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาให้การต้อนรับ โรงเรียนเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก และแบบทวิศึกษา ซึ่งได้ลงนามความร่วมมือกับวิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่า โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจบหลักสูตรทวิศึกษา เจ็ดสิบสาม คนคือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช สาขาการโรงแรม ปัจจุบันมีนักเรียน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คน แบบอยู่ประจำและไปกลับ มีครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ทั้งนี้โรงเรียนมุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพ คุณธรรมจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตใน แปด กลุ่มสาระเรียนรู้ อาทิการส่งเสริมวิชาชีพ เช่น บาริสต้า เบอร์เกอร์ ขนมฝักบัว น้ำสมุนไพร การออกแบบสติกเกอร์ การตัดเย็บพื้นฐานและยุวเกษตร การเรียนรู้ภาษาไทย ส่งเสริมการอ่านเขียนภาษาไทย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน มีนักเรียนสอบได้คะแนน ร้อย คะแนนเต็ม ณ หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบห้า มีการจัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานประกอบด้วย กระเป๋านักเรียนและผ้าห่ม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี และคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เชิญไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ